คำเตือน คลิปนี้ค่อนข้างมีเนื้อหาที่ไม่สุภาพ เด็กและผู้ใหญ่ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรให้คำแนะนำ อาจมีคำหยาบ ดอกไม้ทางสวนหรือสวนสัตว์ มากเลยก็ว่าได้ อันนี้แม่เตือนแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะวีนนะจ๊ะพอสอ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเฉยลิอุ๊
เลยแม่
เลย สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเชยรีแอคนะคะ กับช่องเทยสตอรี่นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำอะไรคะพศ
เราจะมา react ค่ะ
เรื่องแปลรักด้วยใจเธอนะคะ จากนาดาวบางกอก ซึ่งผลิตซีรีส์วายป่ะ มันเป็นซีรีส์วายป่ะ น่าจะใช่เลย
อ่าใช่ใช่
เป็น Official Teaser มา ก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ทาง
LINE ที วี ค่ะเวลา
วัน วันพฤหัส ทุกวันพฤหัสเวลาสองทุ่มตรง ก็ไปดูกันได้นะทุกคน แต่วันนี้เราจะมา react เป็น ทีเซอร์ ก็คือมันลงไปสองวันแล้วแหละ เราเพิ่งมาถ่ายทำกัน อ่ะ เริ่มเลยนะแม่
เอาดี ของค่ายนาดาวนี่เขาดีมาก
ยืนหนึ่ง วันนี้
คอร์สนี้ เพื่อการเตรียมสอบมหาวิทยาลัยรอบเอมิชั่น เห็นว่ามีหลายคนอยากเป็นนักแสดง มีไหมใครอยากจะเรียนนิเทศศาสตร์
หนูค่ะ
อุ้ย เย้
เรื่องแม่งก็ตั้งนานแล้วปะวะ ยังไม่เสือกจบอะไรอีกเหรอ จะเข้ามหาลัยอยู่แล้วนุ้ย
มีปัญหาอะไรกูมากปะ
ก็ที่กูเชียร์มึงอะเพราะมึงเพื่อนกูกูไม่นึกว่ามึงจะเป็นคู่แข่งกูไง
มึงแม่งฝังใจจังวะ
กูอยากชนะมันอะ
เขาทำอะไรอ่ะ ศัตรู
มึงจะมองกูทำเหี้ยอะไร
แล้วมึงมองกูทำไมอะ
มองกูทุกวันเลยสัตว์
แล้วมึงจะทำไมอะมึงตั้งใจเรียนดีกว่าไหมคะแนนมึงแค่นี้กูสอบไม่ติดหรอก
อุ้ย
มึงอะไรกับกูอีก ตายใจมึงแล้วใช่ไหม คือกูก็ อยากขอโทษ
อุ้ย
คือถ้ากูไม่ทักมึงก่อน มึงก็ไม่คิดจะทักกูเลยใช่ปะ
ให้กูติวจีนให้ไหม เดี๋ยวติวไปแล้วก็กลับมาสนิทกันเองอ่ะ
เผิงเยว
เวลาอีกสามเดือนเรียนวิชั่นด้วย เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเอง ภาษาจีนมันต้องจำเป็นภาพหนึ่งคำก็คือหนึ่งตัวก็คือหนึ่งความหมายอ่ะ
หนีเสี่ยงอุดมคติ
ชอบ feel แบบนอนคุยกันระหว่างเพื่อนอ่ะ
ชื่อเรื่องสอบติดด้วยนะชื่อเรื่องสอบติดด้วยนะชื่อเรื่องสอบติดด้วยนะ
บ่อยเกิน
น่ารักอ่ะ พี่พีพีกับพี่บิวกิ้นคือน่ารักจัง
กูชอบไอ้ งั้นวันอาทิตย์เนี้ยให้มันมาติวกับพวกเราได้ปะ
อุ้ย
คือกูไม่ชอบอะคิดว่าเราเรากลับมาสนิทกันแล้วอะ
มึงจะคิดมากทำไม กูก็สนิทกับมึงที่สุดแล้วไง
อุ้ยเพลงดีมาก
เพลงที่
เอาเวลา
พี่บิวกิ้นร้องเอง
ไปให้คนอื่น
มึงก็เหมือนกัน อย่าเอาเวลาของกูอะไปให้คนอื่น
เพื่อนสนิท
เอาไงต่อดีอะ
เรื่องอะไร
ก็เรื่องของเราไง
อุ้ย
มึงบอกรักกูหน่อยดิ
กูรักมึง
อ้าวจับอะไรกัน ทีมผู้สร้างจากรักสุดใจนายฉุกเฉิน หมอฉลาม
อะไรของมึงวะ เป็นอะไรคุยกูได้
อุ้ยเซ็กซี่อยู่นะ
อุ้ย อยู่
万里观音我归心似箭，万里星河命运无我不认输该如何
ทำไมมันดื้ออย่างเงี้ย
ต่อให้มีเวลามากีดกั้น ใจฉันก็พุ่งไปหาเธอ แต่ถ้ากีดกั้นด้วยโชคชะตา ถ้าฉันไม่ยอมแพ้ ฉันต้องทำยังไง
ดีมาก
มากเธอเอาดีๆฉันชอบต้องดูแล้วยี่สิบสองตุลาคมเนี้ย
ใช่ เริ่มตอนแรก ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้วันพฤหัสทุกวันพฤหัสสองทุ่มทาง LINE ที วี ต้องดูที่ LINE ที วี เท่านั้นนะคะไปที่ไหนก็ไปเจอนะคะต้องดู LINE ที วี เท่านั้น แต่ถ้าอยากดู react ที่เวอร์เวอร์วังๆก็มาดูได้ที่เทยสตอรี่
ค่ะเวอร์วังสุดแล้วตอนนี้
อ่ะเราจะไม่เป็นการพูดแบบไอ้นี่แล้วกันไม่เป็นพูดการพูดฉากแล้วกันเพราะมันเป็นการแค่ ทีเซอร์เรายังไม่รู้รายละเอียดมาก ให้พูดภาพรวมๆของซีรีส์ที่เราดูจาก ทีเซอร์เป็นแค่แบบการ react จาก ทีเซอร์ที่เราดูแค่เพียงสี่นาทีเนี้ยแล้วกันว่ารู้สึกยังไง
เรารู้สึกว่ามัน touch ใจมากอยู่ด้วยความค่ายนาดาวอะเนาะทำบางทีเขาไม่ทำอะไรแบบไอ้นี่แล้วเขาทำอลังการอยู่แล้ว เราเชื่อใจตั้งแต่เรื่องไอ้นี่รักชุดใจนายฉุกเฉินแล้ว
ใช่หมอฉลามแล้วก็อะไรนะ
หมอฉลามหมอเต่า
เออ
อะไรเงี้ย
ชอบมันคือดีตอนนั้นอะเพลงที่ฮิตของเขาก็อะไรนะ
รักติดไซเรนไง
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
พี่ เล่นเรื่องนั้นอะไร หมอเต่า
อ๋อ
แล้วก็เขาร้องเพลง You Are My Everything ด้วย ซึ่ง I love เสียงพี่บิวกิ้น
ชื่อที่มาร้องเป็นอะไรนะ You are my love
You are my
มีจริง อ๋อฉันฉันพอได้ยินได้ยินอยู่
สี เสียใจประมาณนั้น
ใช่ใช่
ว่าเรารู้สึกว่าแล้วอย่างหนึ่งพี่พีพีกับพี่บิวกิ้นเนี่ยคือเคมีสองคนเนี้ยเขาเข้ากันตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยคนเราก็รอซีรีส์ตัวเนี้ยมานานมาก เพราะแบบ
ซึ่งอันนี้ก็ ตอบโจทย์
ใช่ใช่ตอบโจทย์แล้วก็ภาพด้วยภาพด้วยอะไรด้วย mood and tone อ่ะคือมันดีมากทุกคนมันดึง
ใช่มันทำให้นึกถึงซีหนังเรื่องรักแห่งสยามป่ะมันโทนแบบเดียวกันอุ่นๆแบบนั้นน่ะความอบอุ่นน่ะใช่เหมือนคล้ายๆรักแห่งสยามเลยประมาณนี้เลยอ่ะ
รู้สึกว่าแบบเราด้วยความที่เเปลรักฉันด้วยใจเธอ
ใช่ฉันบอกเลยว่าส้มหยุดยังไงส้มก็หยุด
โอเค
ส้มหยุดที่ไหนหยุดที่ ไลน์ ที วี
ไลน์ ที วี
วันพฤหัสสองทุ่มตรง
อย่า
อย่าลืมไปดูกันด้วยนะทุกคน
อย่าลืมนะคะ
ไม่งั้นหยุดนะคะหยุดค่ะหยุด subscribe ตรงนี้ก่อนนะคะอ่ะเล่นนะอ่ะสำหรับการดูสี่นาทีนี้สำหรับตัวตัวฉัน เออตัวปอนะคะคิดว่าแบบ ซีรีส์เรื่องนี้มันดูน่าจะ สนุกมากมันเล่าถึงเพื่อนน่ะวัยมัธยมอ่ะคำว่าเพื่อนมัธยมอ่ะมึงมันคือดีที่สุดมันคือช่วงที่ the best ที่สุด <laughs> the best ที่สุดของช่วงชีวิตแล้วถ้าแบบ ใครอยู่ในช่วงมัธยมอ่ะอยากให้เก็บประสบการณ์เก็บความทรงจำไว้ให้ดีที่สุดพอเราเข้ามาอยู่ในรั้วมหาลัยอ่ะ มันจะเป็นอีก feel หนึ่งไปเลยมันจะไม่ได้ feel ที่แบบมัธยมอ่ะ ใช่แล้วก็ เรื่องเนี้ยมันคือของค่ายนาดาวอย่างที่พูดอ่ะ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
ไม่ได้มาเล่นๆๆค่ายนาดาวไม่เคยมาเล่นๆจริงๆทุกคน
ใช่ไม่ได้มาเล่น จริงไม่มาเล่นๆมาแบบจัดเต็มจัดใหญ่เล่นใหญ่อลังการ คือร้อยล้าน ยอดวิว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่องเราด้วยเนาะแต่เราอะ ตอนแรกเราจะละเราอะต้องเปิดคลิปแบบภาษาจีนเนาะ
เออ
เออเนาะแต่มันพลาดไปแล้วป่ะ
นี่ฮาว
นี่ฮาวอ่ะอย่างงั้นลาภาษาจีนพูดว่าอะไรวะ
I don't know อะไร
I don't know อะไรล่ะภาษาจีน
คือหนูไม่รู้ไง I don't know คือไม่รู้
ไม่รู้รู้แต่นี้ฮาวอย่างเดียว
เวลาแบบอาจารย์เราซื้อสอนอย่างเงี้ยพอจะเวลาก็เชี่ยเราซื้อแค่นี้ไม่ได้มีบอกบอกอะไร
อ่ะก็ เซียเซียแล้วกันก็ขอบคุณปะอ่ะเซียเซียละกันก็ขอบคุณสำหรับการดูและการติดตามของช่องเทยสตอรี่นะคะถ้าอยากให้ประทับใจมากกว่านี้ก็กด subscribe หรือกดกระดิ่งนะคะ
กริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ
ใช่เพื่อไม่พลาดคลิปของพวกเรานะคะสำหรับทีเซอร์ครั้งนี้ก็รอติดตามกันได้นะคะวันที่ยี่สิบสองตุลานี้นะคะอุ้ยใกล้ถึงแล้วนี่
ใช่
เขาดาวรอเลยอุ้ยแต่มึง อุ้ยมึงคือเขาแบบ เขาปล่อยทีเซอร์มาห่างกับแค่วันจริงแค่ไม่กี่วันคือแบบมันเป็นการเซอร์ไพรส์มากไม่ได้ไม่มีการเตรียมตัวอะไรเลย
ไม่ต้องเตรียมตัวค่ะทุกคน
เพราะว่าปังอยู่แล้ว
ปังอยู่นะคะ
ไม่พลาดเจอกันที่ไลน์ทีวีแล้วมาเจอกันนะทุกคนบ๊ายบายสำหรับวันนี้บ๊ายบายบายสามสี่ห้ารอบเลยไม่ได้บายเลย อ่ะจริงจังแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ไป
ไหนๆก็ดูคลิปกันมาจนจบคลิปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง เทยสตอรี่ นะคะ และอยู่ด้วยกันไปจนถึงครบ หมื่น หนึ่งแสนและ หนึ่งล้าน sub และหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของปอนนะคะ แล้วใครอยากดูคลิปต่อไปก็กดตรงคลิปถัดไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ